วิธีโกนหนวด ที่ถูกต้อง ตามหลักของช่างตัดผม
เงยตัวนี้
ครับนั่นแหละยืนฝั่งขวามือจะโกนคางอ่าอย่างนั้นแหละครับ ยืนฝั่งขวามือจะโกนคางเออลากยาวๆมาเลยปื๊ดปื๊ดขยักขยักเลยไม่ต้องกลัวเจ็บ ดึงมาเลยอ่าโกนคาง อ่ายกศอกขึ้นสูง ครับผม อ่าดึงยาวๆปื๊ดปื๊ดเอามือนี้มือตัวนี้แตะหนังให้ตึงไม่ต้องกลัวเขาเจ็บเออดึงหนังตึงตะกึดหนังเข้าไว้เลย แล้วไปยืนทั้งหลังทีนี้อืม แล้วก็ตะกึดตรงคอเนี่ยเออ ครับอย่างนั้นแหละเอามือตะกึดโกนตรงคอเนี่ยดึงหนังให้ตึงเลยตรงนี้ครับ ดึงออกให้ตึงปื๊ดเลยถ้าเราดึงหนังตึงเราจะโกนง่ายเออแตะ แตะตรงนี้ให้ตึงอย่างนี้อ่า นั่นแหละแตะแตะหนังไงเหมือนกับเราแตะมือให้ตึงอ่ะ ครับ แล้วเราก็จะดึงหนังได้ตึงแล้วเราก็จะโกนได้คล่อง ครับ นั่นแหละ ดึงหนังขึ้นเลยอ่าปื๊ดปื๊ดปื๊ดขยับมีดบ่อยๆแป๊บๆเหมือนเล่นอิเล็กโทรนอ่ะขยับบนล่างบนล่างซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังยังไงแหละขยับขึ้นขยับลงเออ ครับ นั่นแหละครับ คือวิธีที่ถูกต้องแหละ ไม่ต้องกลัวเขาเจ็บเขาเป็นคนนั่งง้ำๆหน่อยคนนี้เขาจะเราก็ต้องดึงหนังให้ตึงอืม ครับ นั่นแหละดึงหนังให้ตึงโกนยากคางคนนี้คนคนคอสั้น คนเราไม่เหมือนกันละมีคอสั้นคอยาวคอยาวโกนง่ายอ่า ทีนี้ไอ้พวกไหนมันติดแล้วก็ป้ายออกอย่างนี้อ่า ครับแล้วก็กันหน้าเอาแป้งทาแล้วก็โกนซ้ำรอยเดิมยับขยับขยับครับ อย่างนั้นแหละ ครับ ครับทำอย่างนี้แหละถูกต้อง จับมีดถูกต้อง เพียงแต่ความคล่องยังยังไม่ยังไม่ไวพอเพราะเรายังกลัวๆหน่อยๆนี่ คือคนนั่งเขาง้ำคอ ไม่ได้ว่าเธอ คนนั่งเขาคอสั้น เราก็ต้องดึงหนังให้ตึง ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่โดนโกนเขาก็สัมผัสดูว่าเบาหรือหนักหรือเบาเขาจะรู้เอง ครับทีนี้แป้งทาแล้วกันหน้าอ้อมๆเสร็จแล้วผ้าเย็นเช็ด อืม ครับ นี่คือหลักการกันหน้านี่เราต้องทำแป้งทาแป้งทุกครั้งแล้วก็ลากผ่านผ่านผ่านใช้มีดลากเบาๆนั่นแหละ ครับ วันนี้ เอฟ ซี เขาตามดูอยากดูหน้าก็ไม่ถอดแมสให้เขาดูเว้ยวันนี้วันที่สิบสี่กุมภาเนี่ย ถ้าเปิดหน้าสักนิดจะดีนะเห็นป่ะเนาะ
ไม่เอาดีกว่า
หรือไม่กล้าเลยไม่กล้า
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
<laughs> ไม่เอาดีกว่าเอออ้าวตามใจตามใจ ครับงั้นแหละกันเลยดึงปื๊ดปื๊ดจะยาวไม่ต้องไปกลัวลากดึงหนังให้ตึงผ่านยาวยาว สามครั้งอ่ะดึงมีดหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง มันมันจะเสร็จเลย ครับ นั่นแหละอ่า เราผ่านไปหัวหนึ่งหัวสองเราก็เข้าใจแล้ว ครับดูวิธีการโกนนะครับใกล้ๆเลยปึ๊บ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 นะ แขกเขาสบายใจไม่มีเลือดไม่มีแผลมีดโกนเปลี่ยนใหม่มันก็สบายใจแล้วคนเรา อืมนั่น ปืดปืดลากอย่างนั้นแหละขยับแก้แก้แก้อ่าดึงให้ยาวๆอย่างนั้น การจับมีดโกนตอนมาครั้งแรกไม่ถนัดแต่เดี๋ยวนี้จับมีดโกนถูกต้องแล้วมาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจับมีดโกนแต่การลากนี่ยังใช้ทำนองอยู่ ครับ นั่นแหละดึงหน้ายาวๆอย่างนั้นแหละโกนแป๊ดแป๊ดแป๊ดอ่า มาดึงแก้มฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วกันหน้า ครับ ส่วนความละเอียดมีโกนขนหูบ้างอะไรบ้างก็ไว้ตอนหลังตอนคล่องๆแล้วค่อยทำครับดึงยาวปื๊ดลากยาวขึ้นเลยยกศอกหน่อยนึง ครับเอออย่างนั้นแหละถูกแล้วปื๊ดลากยาวๆอ่า อย่างนั้นแหละครับปื๊ดปื๊ดปื๊ดอ่า นั่นแหละ จุดที่เป็นเสน่ห์ของช่างตัดผมคือโกนหนวดกับนวดกับผ้าเย็นเช็ดผ้าเย็น นวดจูงใจนิดหน่อย ตอนนี้ผ่านไปประมาณสี่นาทีแล้ว เราจะกันหน้าในอย่างนานๆก็เจ็ดหรือห้าหรือหกแค่นั้นแหละครับ ตอนนี้สี่นาทีแล้วสี่นาทีสี่สิบนาที ครับ ครับนั่นแหละครับ ดึงเบาๆอย่างนั้นแหละปืดปืดปืดครับนี่คือความเร็วความคล่องตัวมาแล้วจับมีดจับอะไรคล่องแล้ว ครับ ให้ดูวิธีการลากมีดนะครับนี่ชัดๆตรงหน้าผากเลยเห็นไหม ปืดเสร็จแล้วผ้าเย็นมา พับมีดเช็ดผ้าเย็น ครับ การตัดผมทุกครั้งเราจะต้องเช็ดผ้าเย็นเพราะหน้าร้อนทำอย่างที่บอกพาดหัวแล้วก็ลูดลงสามครั้ง ครับลูดลงหนึ่งครั้งเอามือทาบหัวหนักๆหน่อย ครับสามครั้งครับโอเค พาดอีกสามครั้งปึ๊บ แล้วก็เคาะป๊อกป๊อก อ่า ทำมือป๊อกป๊อก แรงๆกว่านั้นอีกหน่อยหนึ่งอ่า อ่าแล้วก็นวดหัวไหล่นิดนึงแถม ครับ นั่นแหละอย่างนั้นแหละปืดปืดเลยขยำขยำเลยตอนนี้ผ่านไปแล้วห้านาทีครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่า นวดอย่างนั้นแหละนวดขยำขยำเออทำมือมาไกลๆถึงศอกอ่า ก็ถอยไป ถอยไปอ่าอย่างนั้นแล้วก็ลูดมาสองครั้ง แล้วก็มาทำย้ำแมว อ้อมไปย้ำแมว วิชาย้ำแมวเขาเรียกเอามือเหยียดออกแล้วก็ไปยืนข้างหลัง เอานิ้วก้อยสอดเข้ากับหัวแม่มือ แล้วก็ย้ำแมวนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแรงๆหน่อยครับ อันนี้เขาเรียกว่านวดย้ำแมวแถมให้ครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ หนุมานดัดหลังนิ้วมือปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ครับ ทำหนุมานดัดเออแล้วก็ดันนิ้วมือขึ้นนิดนึงลองดู เอออย่างนั้นแหละเออนั่นแล้วก็ดัดนิ้วมือครบทุกห้านิ้ว แล้วก็ดึงนิ้วมือครับ อันนี้เป็นงานห้องแอร์งานระดับซุปเปอร์ช่างตัดผม ทำในห้องแอร์ครับนี่ แล้วก็ พอพอเราดึงอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ดึงนิ้วมือดึงนิ้วมือ ดึงให้เอานิ้วกลางใส่กันนิ้วมือ คว่ำหน้าคว่ำมือลง เอออย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละดึง คว่ำมือเขานี่ลงอย่างนี้แล้วก็ดึงเอ่อนิ้วกลางกระชากแรงๆปึ๊ดเออ ดึงปึ๊ดสามนิ้วอ่าครับ ปึ๊ดมันจะมีแรงคนที่นอนเนี่ยจะมีแรงปึ๊บ ปึ๊บอ่า อ่า ดึงไปปึ๊บ แล้วก็อ้อมมาทำข้างนี้ อันนี้ทำให้ดูเพื่อเป็นการจูงใจเฉยอ้อมมา ย้ำแมวเหมือนเดิม ครับ ตอนนี้มันผ่านไปหกนาทีแล้ว ครับนวดอย่างนี้ขยำขยำอย่างนี้ คนที่โดนนวดนี่จะมีแรงเลยมีตังในกระเป๋าเท่าไหร่ขนให้เราหมด นะ นี่ นวดอย่างนี้เออแล้วก็จับวิธีจับตรงนี้ก็อย่างนี้แหละเออทำอย่างนี้ทำให้เขามีแรง อ่าถ้าก็เสร็จดึงนิ้วมือ อ่าดึงนิ้วมือปึ๊ด ปึ๊ดให้มันดังปึ๊ดเลยอ่า อ่าอย่างนั้นแหละ ปึ๊กอ่า อันนี้เป็นการเอาใจลูกค้าเวลาเอาขาประจำมาหาเรามากๆคนอื่นไม่ทำแต่เราทำเพราะว่าขาประจำจะอยู่กับเราเสร็จแล้วครับมาลูบตรงนี้ออกแล้วสับหัว ครับสับหัวป๊อกๆแล้วก็เอาเอาหมอนเอาเอาผ้าไปรองเขาเออ แรงๆกว่านั้นอีก เออแรงๆกว่านั้นอีกแล้วจับคอยกเอาผ้าใส่มือ อ่า เออยกคอขึ้นแล้วก็ดันคอ นิดนึงอ่าขอโทษนะครับเดี๋ยวคอยเดี๋ยวเขาจะถามครับ ครับ นั่นแหละครับ เสร็จแล้ว เอาผ้าทิ้งไปในถังขยะเราจะไปซัก ครับแล้วก็ยกเก้าอี้ขึ้น ครับ ไม่รับหรอก ให้คะแนนเอาเองว่าการนวดการโกนหนวดดีหรือไม่ดีเรื่องตัดผมไม่เกี่ยวนะ ครับท่านผู้ชมก็มานั่งดูก็ผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมมาก เพราะว่าอันนี้คือหลักสูตรตัดผมแบบ เสร็จแล้วครับ แล้วก็บอกเขาจ่ายตังค์ไม่จ่ายตายว่างี้ฮะ อืม
ให้คะแนนอาจารย์
<laughs> ให้คะแนนก่อนว่าการโกนหนวดเท่าไหร่ให้เท่าไหร่เอาว่ามา
เต็มสิบ
ให้เขาพูดเอง ถึงหัวหน้า โกนหนวดนะให้คะแนนเขาเท่าไหร่
เต็มสิบเลย
ผมไม่ได้พูดนะเขาพูดเอง หัวเราะเยาะอีก